นั่นเย็ด
เรียบร้อย
ชนบับ
เรียบร้อยขึ้นไม่ได้
เป็นเด็กดิเลย
เอาเนี่ย โอ้โอ้ลุยเอาไป โอ้ไปดิ เอา
รายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเป็นรายการที่อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็
ไม่ได้
ไม่ได้
สำหรับวันนี้นะครับ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้
ยังไง
มันก็ต้อง
เฮ้ยไม่ได้
มันก็ต้องวันนี้
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดที่อะไรช่องเลยพี่ไม่ได้
คำหยาก็ต้องมาตัดออกกันนี่
ห้ามพูดคำหยาบ
โอเคครับวันนี้ก็อะไร
วันนี้ก่อน วันนี้เราจะมาถ่าย MV
เฮ้ยเราเป็น backup นะ
เราเป็น backup เว้ย backup เพลงกอด บ่ได้ฮะ
รักไม่ได้
เพลงรักไม่ได้
คนละผมมาก่อน
แต่จิ้มได้นะ
รักไม่ได้แต่ทำอย่างอื่นได้
ใครเป็นนักร้องมันนี่
ตัวจี๊ดเลยครับพูดไม่ออก
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกด้วย
ไม่ต้องพูด
เฮียน้องอะไรนะนิกกี้นะฉัดไม่ใช่
ไม่ใช่
นิกกี้อะไรนะ
นิกกี้ชุติมา
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละอะไรนิกกี้กันการไอ้เหี้ยไปถามมาก่อนไหม
เรา
ชุติการ
ชุติการใช่ครับน้องนิกกี้ชุติการอันนี้ถือว่าเป็น influ คนดังในคอนบุรีเลยนะ ครับ
สายรีวิวอาหาร
แต่อาจจะไม่มีใครรู้ก่อนว่าเขาเป็นนักร้องเพราะนะ
ใช่
ผมเห็นตั้งแต่
เขาเป็นนักร้องเพราะหรือเขาเป็นนักร้อง
เขาเป็นนักร้องเพราะ
เขาเป็นนักร้องที่ร้องเพราะ
เพลง
เขาเป็นนักร้องเพราะอะไร
เขาก็ชอบร้องเพลง
อ๋อโอเค
เอารถ
เอารถจริงว่ะ
ผมคิดว่าเขาจะพาเรามาฆ่าเปล่า
มกป่าเลยนี่
เหี้ยดูทางด้วย
นี่ไปรับจันเอกมา รับจันเอกมาเชือด
เชือดแล้วดิ
โอ้ดูเส้นทาง เดี๋ยวขึ้นกล้องโป๊ะเนาะ โอ้โอ้ลุยเอาจังหวะนี้ โอ้จังหวะนี้ เอา
รถเพื่อน
โอ้หนาตื่นอะไรวะเลย
ไม่น่าบ้าจี้
โอ้ยทั้งมีจังเลย
มันต้องเสียบแล้ว
ว้ายเคยมาแล้ว
ใช่ไหม
เคยมาเอ็นรู้แล้ว
เอาเนี่ย
เอ็นรู้แล้วมันเป็น สันเขื่อน
จริงไหมนี่
ไปชนหนึ่งสเต็ปครับ
โอ้มีแคมด้วยกูก็พลาดเอารถเข้ามา
ครับ
อ้าวลอง ฮะ
เขายกอะไรก็ได้
เออยกไม่ยากหรอก พี่ตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไม่ได้วันนี้มึง
ตุ๊กเอ้า
เรื่องเมื่อกี้
โอ้ อันนี้คือ เองพามาทำงานจริงไง
ทำงาน คุณแฟรงค์เขาจะย้ายทีมแล้วมั้ง
จะย้ายแล้ว399มันมดเหรอวะมดยุคเรามา
มดยุคมันจะไปกองถ่ายแล้วมั้ง
เฮ้ยฟุกพับอันนี้กูได้เฮคอเสือเนี่ยเขามึงด่า
คุณมาแล้ว399 ไปอยู่ไหม
กิมิโนโต้ตลกนะมึง เอาดิพับดิ
พับเลี้ยว
เอานะ
กีมีโต้เฉยมอสี
จะเป็นลมเฮ้ยอะไรวะ
ร้อนไหมจ๊ะ
จะเป็นลม จะเป็นลมเฉยวะ
ร้อนจริงนะ
ร้อน
นั่นดิพี่
บ่อยกันซื้อเบียร์
ดูนางเอก
ลำแช่นี่ง่าย
วันนี้ผมเป็นพระเอก
โอ้เป็นพระเอก
เดี๋ยวดูนางเอกของผม
ที่ว่าเอากระโปรงคลุมหัวน่ะ จริงไหมเนี่ย เฮ้ยเป็นพระเอกไม่จังไรคนละเรื่องนะคนละเรื่องละ
โอ้ยเรื่องจังไร
เฮ้ยอันนี้คุณเป็นพระเอกเฮ้ยคุณเป็นพระเอกจริงนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์เมาโฟม
เฮ้ย
มีเสียงไหม
โอ้หน้าใสไหมครับ
โอ้ยใส
อุ้ยใสป่ะไหนลอง
หน้าใสไหม
เออได้ป่ะดูพี่ใสขึ้นเออเห็นด้วย
สวัสดีครับ
มีผลจริงว่ะ
มาเอาไว้ตลอด
มีผลจริงว่ะ
หล่อนะ
หล่อมีอะไรจะพูดกับการทำงานวันนี้
เหงื่อแตกเหนื่อยอยู่
จริงไหมที่คุณจะย้าย
ใช่ผมจะย้ายแล้วผมไม่อยู่แล้ว399นะผมอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของผมนะ
ไปช่วยเขาทำงานเถอะ
อยู่ผมทำงานอยู่
โอ้ย feeling ออกมาเต็มที่เลยนะ ลมก็ไม่มี
อันนี้ถ่ายเบื้องหลังได้ไหมครับพี่ได้ไหมอันนี้พี่ตุ๊ก Work In ใช่ไหมเนี่ย
เป็นตุ๊ก Work In ครับ
บริษัทกล้องที่ดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
ตอนนี้ไม่ดังนะครับ
เพราะว่าไม่ได้เปิดลำโพงแฮ่ เฮ้ยมาช่วยแฮ่ดิ
มือที่ตลกอ่ะ
มาช่วยแฮ่
สวัสดีครับพี่เบิร์ด
นี่ครับ
อันนี้เป็น
เบิร์ดเพื่อนตายครับ
เบิร์ดเพื่อนตาย
เฮ้ย ตายแล้วตายมาแล้ว
เอา
โอเคไป
สวัสดีครับพี่เดชอิสระ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ร้องเพลงหรอครับ
ครับผมทำ smoke ครับ
ทำ smoke
สายควันครับสายควัน
โอเคไป
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยนะพี่ เอาหลังนี่นะ
พี่จะยืนดูหนูได้ไหม
ฮะ
แป้งถือ
เอาพี่ไม่รู้หรอก ไอ้แฟงไม่ดิแฟงโฟมเข้าดิ
นิกกี้แบบไม่ต้องหันขนาดก็คล่องก็ได้
มีเธอในใจฉันเสมอ ไม่เค
เบิร์ดไอ้นี่มันไม่ติดหรอ
ใจ
จอ
อยากกอดเธอเอาไว้ สักเท่าไร กอดเธอเอาไว้
ไอ้ที่ได้อยู่
เฮ้ยเอาอ่ะ
ได้ไหม
ได้พี่ฟิวเปียะ ควันขึ้น
เอ็กไอ เดทถอยควันนิดนึง บิวบิว แป้งบิวเลยดิ
ในใจ
เออ
ไป
รักไม่ได้ บอกกับตัวเอง หัวใจตัวเอง
กล้องเรา พี่แกตั้งใจมากนะ
เนี่ย มันไม่ตรงเว้ย เอาว่าเป็นใกล้ไป
ไป
เนี่ยแบบปลาพวกเล็กเมื่อกี้เนี่ย
แย่แน่
คนมันหล่อยืนตรงไหนก็เท่ไง
นี่ดีกว่า
เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย
ใช่อยู่ก็สาวๆสวยไม่มีเหนื่อย
ว่ามันเป็น backup มึงมาถือโฟมทำไม
น้องนิกกี้เหนื่อยไหมครับ
อยากอยู่ใกล้เขา
สบายมากค่ะ
ได้ทั้งวันใช่ไหม
ได้ทั้งวันเติมมาแล้ว
เฮ้ย
เติมหน้า
เบิร์ด
โฟม
เหนื่อยไหมพี่วันนี้
สมมติสวย
สบาย
สบาย
ลาออกมาเลยนะทุกงานเลยพี่เนี่ย
โอเค
ทุกงานเลย
ลองดูนะ
เราดู MV ใหม่ของพวกเรานะครับ ใช่ไหม
มาดูของพวกเรา cover เพลง
ที่จริงตอนแรกแกล้งหลอกว่าจะมาแกล้ง cover แต่ว่ามันเป็นเพลงเรา มันคนละเพลงอันนี้มันเพลงแค่ตัวอย่าง
ถูกต้อง
พี่เดี๋ยวผมแต่สุดแล้วผม act นะวะ คุณแฟงอะไร
นางเอก MV เราเป็นไง
โบ๊ะเลย
เนาะก็กอดเอว
กอดเดียวด้วย ครับก็สถานที่นี้คือเขาเรียกว่าอะไรว่าลำเพียกเนี่ยว่าเพื่อน ลำเพียกอุ้ย
อ่างเก็บน้ำลำเพียก
มันเหมือนเขาช่องลมในนั้น
ใช่ใช่ใช่ก็มันเป็นเขาช่องลม
ใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มีลมก็แสดงว่าไม่ใช่ลมเลยเขาช่องก็เฉยเลย
ใช่
กาแฟเขาช่อง
อ๋อแห่โอ้ลืมแห่แล้ว แต่นางเอก MV เราสวยนะ
โอ้
ไปดู
ใจสั่นใจสั่นเลย พอกินกาแฟมาใจสั่น
กูก็ใจสั่นเอ็มลอยไป2 ขวด
ได้
หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้
อย่ากระบวนคิ้วอย่ากระบวนคิ้ว
เขาจะยังไง
ก้มหน้านิดนึง
โคตรปวดเราจะมาปวดกองถ่าย ใช่ไหม
ใช่กองถ่ายเพลงของเราเอง
รักไม่ได้ บอกกับตัวเอง หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้ เขาดียังไง ชอบเขาเท่าไรก็รักไม่ได้ บอกกับตัวเอง
ไอ้เหี้ยจะพากูไปไหนเนี่ย
ฮะ
พากูไปไหนเนี่ย
ไม่ไหวเชี่ยคอแห้ง ก็ไม่เอาหน้าหมดเลย
พี่เสกก็ได้อะไรก็ยอมเหมือนกัน
เออ
โอ้โห
กูกลัว พอเช่ามาอะไรมันขูดวะไม่ขูด
มึงดูไปลอยเนี่ยถ่ายกี่รอบมันขูดทุกรอบอะ เออ เออ เออเออ ไปลุยลูกพ่อเออเจ๋งเก่งมากลูกพ่อ เก่งมากเดี๋ยวไปถูกแล้วลงไปนู่น ไปดีกันแล้วนี่ขามไปแล้วเอา ไป เออ เออ ลงล่างลงล่าง
โดนเลยเหรอ
เอาบอกเบิร์ดเอาไป เออเบิร์ดตัว ครับบรรยากาศการเดินมา
ตอนไปยังล่าลึงอ่ะตอนกลับแม่ง
ดู
ถ้าเกิดเครียดอะไรมาถ้าเกิดบอกว่า ผมไม่หวางสักแล้ว เฮ้ยเป็นไรพี่งานที่ช่วยได้ เฮ้ยแต่ไม่ต้องเอาไปตัดลงนะนี่
เอาลงเอาลงไอ้บอม บอมไปวางซะแล้ว ไม่เห็นลูก รู้ว่าสบายใหญ่
เห็น iPad หนูไหม
หนูวางไว้ไหนคะ iPad หนูอยู่ไหน หนูถามหา iPad อ่ะ จักแล้วตอนนี้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
เย็นใจ
ฮัลโหลครับ ขอท่อนรักไม่ได้ให้พี่ฟังท่อนหนึ่งได้ไหม ขอท่อนรักไม่ได้อยู่อะไรนะขอท่อนหนึ่ง เอาอยากฟังนี่รอฟังนี่นี่
รักไม่ได้บอกกับตัวเอง
เอาแบบเอาแบบเพราะๆเอาแบบเพราะ
รักไม่ได้
บอกกับ
กับตัวเอง
โอเครับฟันดีแล้วเนาะ
โอเคโอเคพวกพี่ได้นอนรับได้
เปิดไหม
อ๋อไปกินข้าวไรฟุกเปิดไหมฟุก
ครับเปิดครับ
อ๋อเปิดแหละครับ
ขอราคาพิเศษนะ
อ๋อได้
ครับ
โอเคเอารีวิวให้ด้วย
เดี๋ยวรีวิววันหลัง
เออเอาโอเคโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
หนูว่าฝนมันไม่ยุดออกไปกินข้าวดีกว่าหิวข้าวแล้ว
เออได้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 
เอาบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราได้
ครับผม
จัดไปแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยเรียบร้อยขึ้นไม่ได้
อันเด็กนี่เว้ย
เอาบีเอ็มอยู่เหลือนี่ไอ้เฮ็ดส่งดีๆนะเว้ย
เออ อุ้ยดูดิฟโกติแล้วนะโอ้ยดิฟเว้ย เฮ้ยเอ็งดิฟไปหน่อยสักหน่อยมั้ย
ส่งดีๆเว้ย
สวัสดีสวัสดีอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
นั่นเฮ็ด
เรียบร้อย
ชนบาด
ดิฟไงดิฟแบบดูหนังมาไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ยไปที่คันด่วนเนาะ
เออรอส่งไป
เออฟอร์จูเนอร์ครับสี่อยู่มาได้
เอาเลยไหม
เดี๋ยวรอไปแป๊บนึงพี่
ไป
ไป เบาได้หรอ
เชี่ยเรามองไม่ค่อยเห็นเลยนี่ ว่าไงครับ รถไปตุ๊กไหม
ตามไป
เอาเนี่ย อันนี้ไปด้วยกันเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่
ไปรีสอร์ทไหมหรอ
เออพาไปรีสอร์ทเลยพวกมึงบอกว่าที่ร้านพี่โอเคไหม
ร้านพี่ปิดเดี๋ยวไปรีสอร์ทต่อ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ลงได้ลงได้ลงได้บอม
ลงได้บอม
มึงไม่เหี้ยว่ะ
มึงอะไรอ่ะ